สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่แพป้าประนอมกลิ่นหอม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า ตำบลมะตูม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณป้าประนอมที่เป็นเจ้าของกระชังของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณป้านะคะว่าเอ่อคุณป้าเนี่ยเริ่มเลี้ยงปลาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ปีปีหกหนึ่ง
ปีหกหนึ่ง
อืม
อ๋อคุณป้านี่แบบว่าเขาทำเป็น รุ่นสู่รุ่นหรือว่าคุณป้าเพิ่งมาเริ่มเลี้ยงคะ
เพิ่งมาเริ่มเลี้ยง
อ๋อแล้วคุณป้าเลี้ยงแต่ ปลา
ปลาทับทิมแดง
อ๋อเลี้ยงแต่ปลาทับทิมเลี้ยงอ้าวแล้วตรงนั้นหนูเห็นแบบมีเลี้ยงกบด้วย
มีกบ กบก็คือเอาไว้เป็นอาหารเสริม
อ๋ออาหารเสริมของปลา
ของคน
อ๋อของคน <laughs> โอเคค่ะ <laughs> อ่ะหนูก็อยากถามว่าป้าเนี่ยมีวิธีการ เอ่อเลี้ยงปลาแบบไหนให้มันโตเร็วบ้างคะ
อืม มันไม่รู้จะวิธียังไง มัน บางคนก็พูดอย่างนั้นบางคนก็พูดอย่างนี้เนาะ
อ่า
บางทีเขาบอกว่าเลี้ยงให้มันบ่อยๆ ขยันหาวิตามินอะไรเงี้ย
อ๋อโดบวิตามินมันหน่อยว่า
อืม อืมใช่
อ่าแล้วคุณป้านี้มีตลาดส่งออกที่ไหนบ้างคะ
ไม่เอาพี่ป้าเข้าก็ซีพี
อ๋อทำกับซีพีแสดงว่าปลาตรงนี้มีคุณภาพนะคะทุกคน
อืม เออ ของซีพี
อ่าแล้วก็ คุณป้าเนี่ยแบบว่ามีวิธีการ ดูแลปลายังไงแบบว่าเวลาล้างกระชงกระชังอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขาจะให้ล้างกระชัง สิบในภายในสิบห้าวันเนี่ยล้างที
อืม
เขาจะไม่ให้กระชังเลอะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยข้างเนี่ยเขาจะให้ล้างหมดเลยเนี่ย
อืม
สิบห้าวัน ต้องล้างกระชัง สมมติเราล้างวันที่หนึ่งสิบห้า วันที่สิบห้าก็ต้องล้าง
อ๋อ
เอ่อวันไหน เอ่อการให้อาหาร อาทิตย์หนึ่งสามสามวัน สมมติจันทร์พุธเสาร์
อืม
อืมเขาจะให้แบบเขาจะมีตารางมาให้เราเลย เหมือนเหมือนยายาป้าต้องให้เจ็ดเจ็ดวันนะถ้าป้าป่วยอะไรเงี้ยเขาจะบอกอย่างนั้นเลย
อ๋อค่ะ
เออ
แล้วคุณป้ามีแบบว่าปัญหาอะไรไหมคะเกี่ยวกับ การเลี้ยงปลาในกระชังแบบนี้
มันมีปัญหาอยู่ที่น้ำ บางทีน้ำมันก็ขึ้น บางทีก็น้ำลงบางทีเช้าขึ้นเย็นลงอะไรเงี้ยมันก็มีปัญหาที่ป่ามันปรับสภาพไม่ทัน
อืม
คือมันก็ป่วยอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
น้ำน้อยมากอะไรเงี้ยมากแรงเกินมันก็ไม่ดีอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เช้า สี่โมงเช้า บ่ายสองโมง
อืม
ห้าโมงเย็น
อ๋อ
เราก็จะให้เป็นเวลาตลอดทุกวันอ๋อ
เออ จะให้เป็นอย่างนั้น ถ้าถ้าเราจะเร่งจริงๆคือจะมีกลางคืนนี่สามทุ่มอีกมั้ง
สามทุ่มก็ต้องให้อีก
อืมถ้าแบบว่ารุ่นแบบโตแล้วนะโตเราที่เราใกล้จับคือเราจะอัดอาหารหน่อยจะให้มันโตไง ถ้าเกิดถ้าเกิดเราปล่อยเลยเฉยมันก็ไม่โตไงมันก็จะไม่อ้วนเลย
เขาจะมารับปลาถึงที่เลยใช่ไหมคะตอนเขาเอาไปแบบเขามา
เขา เขาจะมีเซลล์มาสุ่ม
อืม
สมมุติปลา ปลาได้สองเดือน เซลล์เขาจะมาดูเลยว่าปลาเนี่ย ขนาดเท่าไหร่แล้วสมมติสองเดือนได้ขนาดสองขีดสามขีดอะไรเงี้ย พอสี่เดือนเขาก็จะมาดูอ้าวปลาพี่ป้าปลา สุ่มแล้วได้ห้าขีดหกขีดนะ แล้วปลายสี่เดือนห้าเดือนจนไปได้ขนาดเขาแปดขีดเก้าขีดโลอะไรเงี้ยเขาก็จะนัดเราวันจับ
อ๋อ
อืม
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าประนอมกลิ่นหอมมากนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับอ่าการเลี้ยงปลาในกระชังค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ